คริสตินสาวแบงค์นั่งทำงานในธนาคารเพื่อการก่อหนี้แห่งหนึ่ง ขณะนั้นเองยายแก่ท่าทางน่ากลัวซกมกสกปรกโสโครกคนหนึ่งเข้ามายื่นเอกสารกับเธอขอร้องคริสตินว่าทางธนาคารได้ไปยึดบ้านเธอเพราะเธอไม่ได้ผ่อนจ่ายล่วงเลยมา2 เดือนแล้ว คริสตินจึงจะลองไปถามผู้จัดการว่าจะช่วยเธออย่างไรได้บ้าง ระหว่างที่คริสตินเข้าไปคุยกับผู้จัดการนั้นยายแก่หยิบลูกอมฟรีธนาคารมาอมสักหน่อยก็เลยถอดฟันปลอมที่มีน้ำลายไหลเยิ้มออกมาวางไว้ที่โต๊ะเพื่อที่จะสามารถอมลูกอมได้สะดวกซกมกโสโครกแท้ยายตัดภาพมาที่คริสตินเข้าไปคุยกับผู้จัดการแต่ดูเหมือนว่าผู้จัดการหน้าเลือดก็แนะนำไปว่าเธอไม่ได้จ่ายค่าผ่อนตามเวลาเรามีโอกาสยึดทรัพย์ค้ำประกันได้และธนาคารเราจะได้กำไรอื้อซ่าเลยเอาได้นายธนาคารส้นตีน และบอกกับคริสตินไปว่าแล้วแต่เธอตัดสินใจเองแล้วกันในเรื่องนี้ซึ่งคริสตินสามารถเดินเรื่องให้ยายแก่ได้ในเรื่องการผ่อนผันแต่ด้วยที่เธอต้องรีบสร้างผลงานเพื่อตำแหน่งผู้จัดการธนาคารเธอจึงตัดสินใจเลือกที่จะไม่ช่วยยายแก่และปฏิเสธเธอไปว่าไม่สามารถผ่อนผันได้แล้ว ยายแก่พยายามอ้อนวอนและบอกว่าเธอจะไม่มีที่อยู่เมื่อโดนยึดบ้านคริสตินแนะนำให้ไปอยู่กับลูกหลานหรือบ้านพักบางแคเอาก็ได้แต่ดูเหมือนว่ายายไม่อยากไปยายแก่พยายามคุกเข่าอ้อนวอนกับคริสตินเธอพยายามพยุงให้ยายแก่ลุกขึ้นแต่ยายแก่พยายามดึงกระโปรงเกาะขาคริสตินเพื่อร้องขอความเห็นใจ ด้วยความที่คริสตินตกใจเธอจึงเรียกยามให้เข้ามาห้ามยายแก่และดูเหมือนว่ายายแก่จะรู้สึกอับอายเป็นอย่างมากที่คนในธนาคารมองมาที่เธอยายแก่โกรธและบอกกับคริสตินว่ามึงดูถูกกูและยายแก่ก็พยายามเข้ามาจู่โจมคริสตินอย่างอาฆาตมาตร้ายแต่ยามก็มาห้ามได้ทัน ตัดภาพต่อมาหลังเลิกงานผู้จัดการหน้าเลือดก็ได้เอาเอกสารมาให้คริสตินไปทำต่อที่บ้านและบอกกับคริสตินว่าเธอมาเป็นอันดับหนึ่งที่กำลังจะเสนอชื่อให้กับบอร์ดบริหารในการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งเธอดีใจเป็นอย่างมากหลังเลิกงานคริสตินนำเอกสารมาทำต่อที่บ้านขณะที่เธอเดินมายังลานจอดรถนั้นก็สังเกตว่ารถยายแก่ตอนเช้านั้นมาจอดเหมือนดักรอเธอที่ลานจอดรถ เธอเดินไปที่รถอย่างระแวงเธอรีบเข้าไปในรถขณะนั้นเองผ้าเช็ดหน้ายายแก่ก็ล่องลอยบินวนไปมารอบๆรถของเธอเธอมองผ้าเช็ดหน้าที่ลอยวนไปด้านหลังพอเธอหันตามไปจะเออีดอกแหกอียายแก่โผล่มาอยู่หลังรถเฉยและยายแก่ก็บอกว่ามึงดูถูกกูทันใดนั้นเองอีแก่เวรมันก็กระชากดึงหีคริสตินไปด้านหลังอย่างแรงคริสตินคว้าแม็กเย็บกระดาษได้จ้ำเข้าไปใส่หน้าอีแก่กระหน่ำไปหลายทีจนยายแก่ตาโดนเย็บติดไปข้างหนึ่งแต่ความอาฆาตจองเวรสูงของอีแก่ยังมีความพยายามพุ่งโจมตีคริสตินอย่างไม่ลดละอีแก่ดึงหัวคริสตินมาหลังรถขณะนั้นตีนคริสตินเกี่ยวเกียร์อาแล้วเธอก็เหยียบคันเร่งจนรถพุ่งถอยหลังไปชนกระแทกจนกระเด็นหลุดได้ แต่อีแก่เวรตะไลมันยังไม่ลดละความพยายามพุ่งมาล็อกคอคริสตินต่อคริสตินพยายามเอื้อมไปที่เกียร์รถเมื่อคว้าเกียร์เดินหน้าได้แล้วเธอก็เหยียบคันเร่งมิดไม่คริสตินรีบคว้าเข็มขัดนิรภัยมาใส่ก่อนที่รถพุ่งไปชนรถที่จอดอยู่จนทำให้อีแก่ที่บ้าคลั่งพุ่งมาด้านหน้าจากแรงชนปากอีแก่กระแทกคอนโซลหน้ารถเข้าอย่างจังจนฟันปลอมแตกกระจุย แต่อีแก่ยังพุ่งเข้ามากัดหน้าคริสตินต่อโดยที่เหลือแต่เหงือกกัดยังไงก็ไม่เข้าแต่น้ำลายเหม็นๆเต็มหน้าคริสตินอีอีอีโคตรน่าขยะแขยงเลยกู คริสตินผลักอีแก่ออกจากตัว จากนั้นอีแก่มันก็เอาฟันปลอมมาใส่เพื่อพยายามที่จะมากัดคริสตินต่ออีแก่พยายามพุ่งเข้ามากัดแต่คริสตินสู้กลับเธอคว้าดิวโดที่เธอพกไว้คลายเหงาในรถออกมากระแทกล้วงเข้าไปในคอหอยอีแก่จนอ้าปากค้างแล้วเธอก็ถีบตีนคู่อีแก่กระเด็นออกจากรถทันที อีแก่พยายามพุ่งเข้ามาในรถแต่คริสตินพุ่งไปคว้าประตูรถมาปิดล็อกได้ทันและเยาะเย้ยอีแก่ว่ามึงแพ้กูแล้วอีหมาแก่ทันใดนั้นอีแก่อีเชี่ยอีเวนตะไลมันก็ไปแบกก้อนอิฐมาทุบกระจกรถเข้ามาแล้วลากคริสตินออกมาจากรถจากนั้นอีแก่ก็พุ่งตรงเข้ามาเด็ดเอากระดุมเสื้อของคริสตินไป อีแก่มันมีของร่ายคาถากุนขแมคุณไสยใส่คริสติน
ตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตามมอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยทั้งเทตามตาม
ก่อนที่อีแก่จะจากไปทิ้งท้ายไว้ว่าจากนี้ไปมึงจะต้องมาอ้อนวอนขอชีวิตจากกูแล้วอีแก่ก็อันตรธานหายไปกูตัดภาพมาตอนจบเลยละกันเอาเป็นว่ากลางเรื่องคริสตินนางโดนของมาตลอด และพยายามหาวิธีไปหาหมอผีหลายที่จนดูเหมือนว่าจะแก้ได้เอาเสื้อผ้าที่โดนของไปทิ้งหมดแล้ว แต่ท้ายเรื่องผัวนางดันไม่รู้ฮีรู้แตกอะไรระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะนั่งรถไฟที่หัวลำโพงงอไปเที่ยวพัทยานั้นผัวนางดันไปเอากระดุมที่โดนของมาคืนนางคิดว่าจะเอามาเย็บซ่อมใส่ใหม่ทำให้คำสาปกุนขแมยังคงอยู่คริสตินตกใจถอยลงไปตกลงบนรางรถไฟขณะที่รถไฟกำลังจะมาชนเธอนั้นแต่เธอโดนคำสาปกุนขแมลากเธอลงนรกไปเลย จบแบบส้นตีนเลยทีเดียว
คิดเป็นสาวแบงผู้อยากก้าวหน้าในการงานเธอต้องมาสวยเจออีแกกุมคำแม่ อ้อนวอนขอความช่วยเหลือเพื่อไม่อยากโดนยึดบ้าน แต่แล้วเรื่องบานปลาย เมื่อคริสตินไม่ยอมช่วยเธอ กลับกลายเป็นความแค้นอีแก โจมตีทำร้ายเสกคูณใส่เธอ คำสาปแช่งลากเธอลงหลุมมาเวจี โอ้คริสตินผู้น่าสงสาร เธอ